จู่ๆเหรียญทองก็เริ่มไหลออกมาจากโทรศัพท์ของโจ๊ก โจ๊กมองอย่างงงงวย ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขารีบเก็บเหรียญทั้งหมดใส่ถังด้วยความดีใจสุดขีด ไม่นานเขาก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง เสียงจากปลายสายบอกว่าเหรียญพวกนี้ไม่ใช่เหรียญธรรมดา เพราะมันสามารถทำตามสิ่งที่เราต้องการได้ทุกอย่าง โจ๊กฟังแล้วไม่อยากจะเชื่อ เขาจึงลองโยนเหรียญหนึ่งเหรียญเข้าไปในเตาอบ ทันใดนั้นข้าวโพดในเตาก็ระเบิดกลายเป็นป๊อปคอร์นทันที โจ๊กดีใจสุดๆรีบวิ่งไปที่ห้องของตัวเอง ซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นและของรกเกะกะ เขาใช้เพียงเหรียญเดียวทำให้ห้องสะอาดเอี่ยมในพริบตา จากนั้นเขาไปที่ห้องครัว ซึ่งเต็มไปด้วยขยะและของเหลือจากกลุ่มเพื่อนที่มาปาร์ตี้ เพียงแค่ใช้เหรียญอีกหนึ่งเหรียญ ห้องครัวทั้งห้องก็สะอาดเหมือนใหม่ แต่โจ๊กยังไม่หยุดแค่นั้น เขาเริ่มใช้เหรียญเหล่านี้ทำงานทุกอย่างในบ้าน แม้แต่ตอนทำอาหารเขาต้องใช้ถึงสามเหรียญ แต่เขาก็ไม่สนใจเลย โจ๊กใช้เหรียญทำทุกอย่างตั้งแต่ทิ้งขยะ ไปจนถึงปลูกหญ้าในสวนให้เขียวชอุ่ม เขายังใช้เหรียญเปลี่ยนสภาพอากาศได้อีกด้วย แต่แล้วเมื่อเขาโยนเหรียญให้เครื่องดูดฝุ่นทำงานเอง เครื่องดูดฝุ่นกลับโกรธและเริ่มไล่โจมตีเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป โจ๊กรีบถอดปลั๊กเครื่องดูดฝุ่นออกทันเวลา แล้วเขาก็รอดชีวิตได้อย่างหวุดหวิด แล้วคุณล่ะ อยากใช้เหรียญนี้ทำอะไร